สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับซึ่งตู้กาชาที่กำลังจะมาก็จะเป็นอาวุธ FR ของ Tidus นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตู้กาชานะครับก็จะเข้าวันที่ วันศุกร์ที่ 22 นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ตัวหน้าตู้เลยนะครับนั่นก็คือ Tidus FR นะครับ สำหรับ Tidus นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่จุดเด่นก่อนนะครับ สำหรับจุดเด่นของ Tidus เนี่ยข้อแรกนะครับ มีความสามารถในการได้ turn ต่อเนื่องนะครับจาก skill 1และ skill LD นะครับ แล้วก็จุดเด่นข้อที่2นะครับก็มีความสามารถในการโจมตีซ้ำด้วยการเตะลูกบอลใส่ monster นะครับซึ่งบนหัว Tidus เนี่ย ก็จะมีรูปลูกบอลบิสบอลนะครับ ถ้าเกิดถึงขั้น 3 เมื่อไหร่เนี่ยตัว Tidus จะทำการ reset สถานะ break monster นะครับแล้วก็ทำการ break monster แบบหมู่นะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่3นะครับ ก็จะเป็นเรื่องการใช้ skill ฟรีนะครับ ถ้าเกิดเรากด skill LD ไป 1 ครั้งนะครับ2 turn ถัดไปนะครับของ Tidus ตัว Tidus สามารถใช้ skill ฟรีได้นะครับนั่นหมายความว่า ถ้าเรากด skill LD 3 ครั้ง เราก็จะใช้ skill เพิ่มได้อีก 6 ครั้งนั่นเองนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องอาวุธ FR ของตัว Tidus นะครับ ซึ่ง หลังจากที่ตัว Tidus เนี่ยได้อาวุธ FR นะครับก็ทำให้ความสามารถของตัวเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ แล้วก็ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขของ การเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสของอาวุธ FR Tidus กัน เงื่อนไขที่1นะครับ เราจะต้องได้ turn ต่อเนื่องนะครับ ถึงจะเพิ่มขึ้น 30% นะครับ เช่นตัว Tidus นะครับที่กด skill 1จะได้ turn ต่อทันที กด skill LD ได้ turn ต่อทันทีแล้วก็จะมีทีน่านะครับที่กด skill LD แล้วก็จะทำให้ทีน่าได้ turn ต่อเนื่องกันอีก4 turn นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเงื่อนไขที่2นะครับก็โจมตี monster ที่มี debuff อยู่บนหัวนะครับก็จะเพิ่มขึ้น 15% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นทั้ง4ข้อของตัว Tidus นะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดู ข้อเสียกันบ้างนะครับ สำหรับข้อเสียของ Tidus เนี่ย ผมคิดออกเนี่ยอยู่ 2 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 จะเป็นเรื่อง เงื่อนไข ของ FR Mode ของ Tidus นะครับ ซึ่ง มันเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางนะครับ ในไทม์ไลน์ที่ย้อนกลับไปนะครับ จากตัว Tidus ไปถึงตัวไข่ตู้แรกนะครับ ไม่มีตัวละครตัวไหนที่ กด skill แล้วได้ turn ต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตู้ในอนาคตนะครับ ก็จะมีเดือน 8 นะครับ ที่มีอาชูรา แล้วก็ตัวอาชูราเนี่ยก็ได้อาวุธ FR อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเดือน 9 นะครับ เดือน 9 ก็จะมี 3 ตัวนะครับ ที่มีความสามารถได้ turn ต่อเนื่อง ตัวแรกนะครับก็คือทีน่าทีน่าก็ได้ อาวุธ FR เช่นกัน ส่วนตัวที่2นะครับก็จะเป็นควิสติสนะครับ ซึ่งควิสติสเนี่ยก็ ความสามารถในการทำ damage มันน้อยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ปัดตกได้เลยนะครับ ตัวที่ 3 ของเดือน 9 นะครับ ก็จะเป็นป่าเวนนะครับ ซึ่งป่าเวนเนี่ยก็ได้อาวุธ FR เช่นกัน ส่วนเดือน 10 นะครับ ตัวที่สามารถทำ turn ต่อเนื่องได้ ก็จะมีทีฟ้านะครับ ทีฟ้าก็ได้อาวุธ burst และอาวุธ FR ซึ่ง ในตรงจุดนี้นะครับ ตัวละครที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ย พวกตัวละครเหล่านี้เนี่ยได้อาวุธ FR เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวละครเหล่านี้เปิด FR โหมดของตัวเองเนี่ยจะเข้าเงื่อนไขมากกว่ามาใช้ใน FR โหมดของ Tidus นะครับ มันก็เลยกลายเป็นข้อเสียข้อที่ 1 ไปนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่2นะครับ ก็จะเป็น อาวุธ FR เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ตัว Tidus เองนะครับ ใช้FR โหมดแล้วให้ตัวเองเนี่ยทำ damage ใน FR โหมดทั้ง 10 turn เนี่ยจะดีที่สุดนะครับ ให้ตัวอื่นใช้การโจมตีเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไงมันก็ไม่คุ้มนะครับ นอกจากแค่เงื่อนไขเดียวคือโจมตี monster ที่มี debuff บนหัวถึงจะได้ 15% นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขที่ได้เยอะสุดคือการได้ turn ต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้น ตัว Tidus เนี่ยหลังจากที่ได้ อาวุธ FR และเกิดเราเปิด FR Mode นะครับ ตัว Tidus จะโดนบังคับให้กดแค่ 2 skill นะครับ นั่นก็คือ skill 1 และ skill LD เท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะเอาเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสเนี่ยให้ได้สูงที่สุดนะครับ มันก็เลยกลายเป็นข้อเสียของ Tidus ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันดีกว่านะครับ สำหรับสรุปตัว Tidus นะครับ ข้อแรกนะครับ ถ้าเกิดใครที่จะเล่น Tidus จริงๆนะครับ จำเป็นที่จะต้องมีของครบเท่านั้นนะครับสำหรับคำว่าของครบเนี่ยคือ1นะครับ อาวุธ burst เขียว อันนี้คือสำคัญมากยังไงก็ต้องมีนะครับ แล้วก็2นะครับ จะต้องทำเกราะฟ้านะครับ เพื่อที่จะรีด damage ของตัว Tidus ให้ได้สูงที่สุด ส่วนข้อที่3เนี่ยก็เป็นปัจจัยเสริมนะครับก็คืออาวุธ Ultima Weapon นะครับ ถ้าเกิดเราทำอาวุธ Ultima Weapon ได้ 5/5 เนี่ยแล้วกะว่าจะให้ Tidus ใช้ ก็จะสามารถใช้ได้ยาวๆอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเราไม่เบื่อตัว Tidus ซะก่อนนะฮะ นี่นะครับ ส่วน แบบที่2นะครับก็คือคนที่ ไม่ได้เล่น Tidus นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น Tidus เนี่ยเราสามารถข้ามการกดอาวุธ FR ได้นะครับก็ เรียกได้ว่าตัวละคร Tidus เนี่ย มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่จะเล่น Tidus จริงๆก็ตามที่สรุปข้อ1นะครับของต้องครบเท่านั้นนะครับถ้าของไม่ครบ ก็อย่าเล่น Tidus นะครับเพราะว่ามันจะดึงศักยภาพของตัว Tidus เนี่ยออกมาได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นใครเล่น Tidus ของต้องครบแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ซีอะไรก็ข้ามนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีตัวละคร ที่ได้ FR กับ BT เนี่ยมาเรื่อยๆนะครับเราอาจจะไปเล่นตัวอื่นก็ได้นะครับ ซึ่งสำหรับตัวผมเนี่ยผมบอกเลยว่า ผมก็เล่น Tidus มาตั้งแต่ตอนได้อาวุธ burst จนปลด burst เขียวปลดเลเวล90ผม ก็เบื่อนะฮะสำหรับตัวผมนะครับ สำหรับตัว Tidus เนี่ยก็มีรายละเอียดเพียงเท่านี้นะครับ ต่อมาเราก็มาดูตัวข้างตู้ตัวที่2นะครับที่ได้ปลดเลเวล90พร้อมกับปลดบอร์ด FR นะครับก็คือ Barret นะครับซึ่ง Barret เนี่ยจะได้รับการ rework ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นกันก่อนเลยนะครับ สำหรับจุดเด่นเนี่ยข้อแรกนะครับ มี buff เพิ่มค่า Critical Rate นะครับให้กับปาร์ตี้นะครับ 100% ส่วนจุดเด่นข้อที่2นะครับก็ตัวลุง Barret เนี่ยเป็นตัว damage กายภาพระยะไกลนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่3ข้อสุดท้ายนะครับก็มีความสามารถในการโจมตีซ้ำนะครับจาก buff ของเขานั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียก็มีแค่ข้อเดียวเลยนะครับ หลังจากที่ rework แล้วนะครับปลดเลเวล90แล้วนะครับก็ยังไม่น่าใช้อยู่ดีนะครับเราสามารถใช้ตัวละครตัวอื่นที่มีอาวุธ FR มีอาวุธ Burst มาเสริมทีมได้มากกว่านะครับใน ต้องบอกว่าได้มากกว่าในการใช้ลุง Barret นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ สรุปตัวลุง Barret ได้เลยนะครับง่ายๆสำหรับลุง Barret มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับแล้วก็เสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ ทรัพยากรน้อยนะครับเช่นหินเกลือหินแลกเกราะแลกอาวุธอะไรต่างๆนานานะครับ ถ้าเกิดสำหรับคนที่มีน้อยเนี่ยแล้วได้ของลุง Barret ครบเนี่ยก็ยังไม่ต้องทำก็ได้นะครับดองเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อเราไปได้ตัวละครที่สำคัญกว่าแล้วเราจะไม่มีทรัพยากรไปทำตัวนั้นนะครับ สำหรับลุง Barret ก็มีเท่านี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวสุดท้ายของตู้นี้นะครับ ก็จะเป็นน้อง Queen นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นของน้อง Queen กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับจุดเด่นของน้อง Queen เนี่ยก็อย่างแรกเลยนะครับ มี buff ต่างๆนะครับที่ sup ทีมนะครับ แล้วก็จุดเด่นข้อที่2นะครับ ตัวละครน้อง Queen เนี่ยก็มีโหมด Berserk นะครับ หลังจากที่เรากด skill EX ไปแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้เลยนะครับ ตัวน้อง Queen นะครับ ส่วนข้อเสียของน้อง Queen นะครับ ก็ไม่มีการ rework ใด ๆนะครับ มีแค่ปลดบอร์ด FR เฉยๆนะครับ แล้วก็ข้อที่2นะครับ เราสามารถใช้ sup ตัวอื่นแทนน้อง Queen เนี่ยได้ดีกว่านะครับ ซึ่ง ในยุค FR ตอนนี้นะครับ ตัวละครที่มีอาวุธ burst แต่ว่า buff burst เนี่ยเป็น buff burst สาย sup เนี่ย ก็สามารถมาใช้แทนน้อง Queen ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกเล่นนะครับ ว่าเล่นแบบไหนนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่ 3 อย่างสุดท้ายนะครับ ก็ มัน ไม่น่าใช้งานนะฮะสำหรับน้อง Queen นะครับ ถึงแม้ว่า ผมจะชอบสาวแว่นนะฮะชอบน้องนะครับ แต่ว่ามันมีตัวอื่นที่น่าใช้กว่า เราก็ไปใช้ตัวอื่นแทนนะครับ สำหรับสรุปตัวน้อง Queen นะครับ เหมือนกับลุง Barret เลยนะครับ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ ถ้าใครทรัพยากรน้อยนะครับ ก็ดองทรัพยากรเก็บไว้ทำตัวสำคัญสำคัญก่อนนะครับ ยกเว้นถ้าคิดว่าทรัพยากรเหลือแล้วจริงๆเนี่ยค่อยมาทำตัว Barret กับตัวน้อง Queen นะครับ ประมาณนี้ สำหรับสรุปตู้กาชาของTidus FR ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา Tidus FR ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ